แสดงว่าคุณสุริยะจะต้องนำครม.ชุดใหม่เนี่ยใช่ไหมซึ่งรับการแต่งตั้งใหม่เนี่ยเข้าไปทูลเข้าไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ครับ อืม
แล้วมันเท่ากับว่าจะเป็นคุณสุริยะพาคุณแพทองธาร อดีตนายผู้ที่ถูกพักทางการเป็นธรรมที่นายกให้ไปเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมจะต้องจูงคุณแพทองธารเดินเข้าไปเนี่ยมันสง่างามไหมล่ะพี่มันทำได้จริงไหมหรือมันมีข้อปฏิบัติยังไงกันแน่
อืม
มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทยเลย
อันนี้อันนี้
ใช่ไหมที่ไม่มีเคยมีครม.ไหนให้รองนายกทำหน้าที่แทนแล้วเอานายกคนที่ถูกพักทางการปฏิบัติหน้าที่ไปเป็นรัฐมนตรีไปถวายสัตย์เป็นรัฐมนตรีอีกอันหนึ่ง
ใช่ ต้องต้องไปว่าคุณเสือกทุกเรื่องงานเนี้ยฝีมือคุณเสือกทุกเรื่องที่เสนออย่างนี้
เนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้งงมาก หรือ ถ้าสามัญสำนึกคุณมีนะ คุณเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ครม.เห็นแก่รัฐบาลบ้าง
อืม
คุณแพทองธารต้องตัดสินใจเองครับ ว่าอย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นอย่าให้มันมัวหมองไปกว่านี้อีกเลย เพียงแค่ตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยท่านประกาศว่าไม่รับตำแหน่งนี้ไม่พร้อมที่จะรับตำแหน่งนี้เหลือเพื่อให้คนสบายใจไม่ดีกว่าเหรอ